เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 400 รุ่นใหม่ เวลา 10 โมงเช้า โรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองแห่งเมืองฝูเก๋อบนสนามกีฬาขนาดใหญ่เต็มไปด้วยผู้คนเนืองแน่นชนิดที่ว่าแม้แต่น้ำยังไม่อาจกระเซ็นผ่าน โรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองในวันนี้แตกต่างจาก 3 ปีที่แล้วมากหลังจากประสบความสำเร็จกับเครื่องตรวจจับสัตว์อสูร หลีเหยาก็ได้มอบเงินทุนสนับสนุนจำนวนมากให้แก่โรงเรียนในบ้านเกิดของตน ช่วยให้โรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมือง ปรับปรุงอาคารเรียนใหม่ ขยายสนามกีฬา สร้างห้องฝึกอบรมใหม่ และจัดซื้ออุปกรณ์สำหรับการฝึกอบรมเป็นจำนวนมาก ทุกวันนี้โรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองไม่เพียงแต่รับลูกหลานคนงานจากเขตฮุยเหยียนเข้าเรียนเท่านั้น แต่ยังเปิดรับบุตรหลานพลเรือนจากในเมืองด้วยค่าเล่าเรียนที่ต่ำมากทำให้มีจำนวนนักเรียนมากกว่าเดิมถึง2เท่า ในเวลานี้นักเรียนหลายพันคนมารวมตัวกันที่สนามกีฬาสนทนากันอย่างตื่นเต้นกระตือรือร้นส่งเสียงอึกทึกคึกคักไปหมด ถังเซียวเจ้ายังไม่ตื่นอีกร่าเริงหน่อยกำลังจะมีผู้ยิ่งใหญ่มาที่นี่แล้ว ท้ายแถวของกลุ่มนักเรียนเด็กชายผมสีเหลืองแห้งใช้ศอกกระทุ้งสหายร่างอ้วนที่ทำท่ายืนหลับอยู่ด้านข้าง ผู้ยิ่งใหญ่อันใดอย่าเพ้อเจ้อเกินจริงได้หรือไม่ก็คงเป็นเจ้าเมืองฝูเกอมาอีกแล้วก็มังจึงได้เรียกตัวนักเรียนทั้งหมดมารวมกันเพื่อตั้งแถวรอรับเมื่อคืนข้าฝึกวิชา13ท่าสัตว์ร้ายสัปยุทธจนถึงตี 3ง่วงนอนแทบตายแล้วไหนเลยจะมีเวลามาสนใจวิหกนกกาที่ไม่มีเรื่องราวให้กระทำเหล่านี้ เด็กชายตัวอ้วนเจ้าของนามถังเสี่ยวอาปากหาวอดพางกล่าวอย่างไม่ใส่ใจนักตรงกันข้ามกับเด็กชายผมสีเหลืองแห้งซึ่งดวงตาเป็นประกายวิบวับแม้แต่ซุ้มเสียงยังสั่นเล็กน้อยด้วยความตื่นเต้นหลิงโลด เจ้าเมืองฝูเกอผีสางอะไรของเจ้าผู้มาคือหลีเหยาตั้งหากอีแรงหลีเหยา เด็กชายตัวอ้วนหยีตาลงเป็นเส้นเดียวจากนั้นเบิ่งโพงขึ้นทันทีร่างอวดแทบจะกระโดดสูงสามฉื่อด้วยความอัศจรรย์ใจ ว่าอะไรเจ้าหมายถึงยอดอัจฉริยะที่ออกไปจากโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองของเราอีแรงหลีเหยาผู้นั้นหรือ หลีเหยาเป็นโอเซียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในใจของนักเรียนโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองหลายพันคนเด็กน้อยจากยานแหล่งเสื่อมโทรมเหล่านี้ยึดถือมันเป็นแบบอย่างในฝันเป็นเป้าหมายของการไล่ตามอย่าว่าแต่อาคารเรียนและอุปกรณ์การฝึกอบรมมากมายในโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองล้วนได้รับการสนับสนุนจากหลี่เหยาศิษย์เก่าอันเป็นความภาคภูมิใจของทุกคน เด็กน้อยเหล่านี้มักจะวนเวียนชมดูบันทึกการต่อสู้ของหลี่เหยาผ่านทางเครือข่ายวิญญาณหลายร้อยครั้งโดยไม่รู้จักเบื่อหน่าย ทั้งยังจัดตั้งกลุ่มความสนใจที่เรียกว่าหน่วยย่อยอีแรง ขอเพียงมีข่าวเกี่ยวกับหลี่เหยาแม้ว่าจะมีเพียงไม่กี่คำแต่พวกมันจะไม่มีวันพลาดข่าวใดไปอย่างแน่นอนเด็กชายอ้วนถังเสี่ยวและเด็กชายผมสีเหลืองแห้งก็ไม่ใช่ข้อยกเว้นพวกมันก็เป็นสมาชิกของหน่วยย่อยอีแรงเช่นกัน ในเวลานี้เองเด็กน้อยทั้งสองพลันรู้สึกเย็นเยียบไปถึงไขสันหลังราวกับกระดูกสันหลังทั้งเส้นถูกฝังจมอยู่ในน้ำแข็งต้องย่นคอลงโดยไม่รู้ตัวเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเห็นกระสวยบินสีเงินอันเลิศหรูลำหนึ่งจอดนิ่งอย่างเงียบเชียบตั้งแต่เมื่อใดไม่ทราบจากเปลือกชั้นนอกที่ไร้รอยต่อของกระสวยบินพลังสภาวะอันแกร่งกร้าวไร้ขอบเขตแพร่กระจายออกมากดทับใส่นักเรียนทุกคนราวกับตะข่ายที่มองไม่เห็นผืนหนึ่ง ฮะ นี่มันกระสวยบินอะไรกันข้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยดูเหมือนว่าจะล้ำหน้ากว่ากระสวยสงครามวิหกลี้ลับที่มีมูลค่าหลายร้อยล้านเสียอีก กลิ่นอายสภาวะของอีแรงหลี่เหยาช่างน่าสะพรึงกลัวนักเพียงแค่แผ่ออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจก็ทำเอาข้าแทบหายใจไม่ออกแล้วนี่มันอายุมากกว่าพวกเราแค่ 4-5 ปีจริงๆหรือ ผู้บำเพ็ญตนช่างร่ำรวยล้นฟ้าโดยแท้ ข้าต้องฝึกฝนให้มากกว่านี้สักวันข้าจะต้องเป็นผู้บำเพ็ญตนที่ทรงพลังเหมือนกับหลี่เหยาให้จงได้ นักเรียนทุกคนปากอ้าตาค้างมือมองขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างโง่งมแสงสีเงินสว่างวาบขึ้นครั้งหนึ่งเห็นร่างสูงโปร่งปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าสวมเสื้อคลุมสีเงินสดใสที่ถักทอจากวัสดุนาโนแนบติดกับร่างกายโดยไม่มีลมโออาสง่างามถึงที่สุดคนเหินร่างลงมาบนแท่นเวทีอย่างช้าๆมันก็คือหลี่เหยา อาจารย์ใหญ่เหมาท่านปู่หวังหลี่เหยาตรงเข้ามาสวมกอดสองผู้เฒ่าบนเวทีอย่างอบอุ่นแม้ว่ามันจะอยู่ในโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองเพียงไม่กี่เดือนแต่ก็ไม่เคยลืมเลือนว่าครั้งที่มันตกอยู่ในสภาพโดดเดี่ยวไร้ที่พึ่งที่สุดเป็นอาจารย์ใหญ่เหมาผู้นี้เองที่รับตัวมันเอาไว้โดยไม่สะทกสะท้านต่อแรงกดดันอันใดสำหรับท่านปู่หวังไม่จำเป็นต้องเอ่ยให้มากความตลอดเวลาที่มันเติบโตขึ้นมาหากไม่ใช่ว่าท่านปู่หวังมีเมตตาปราณีต่อมันเกรงว่ากระทั่งค่าเล่าเรียนมันยังไม่มีปัญญาจ่ายได้และหากว่ามันต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ตอนนั้นเส้นทางชีวิตของมันก็คงจะแตกต่างไปจากตอนนี้มาก บางทีมันอาจจะกลายเป็นเฟยหลงหรือเยียหลางอีกคนหนึ่งดังนั้นลีเหยาถือว่าโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองเป็นโรงเรียนเก่าของมันและผู้เฒ่าทั้งสองนี้ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากญาติสนิทที่มันเคารพรักอย่างจริงใจ ข้ากลับมาครั้งนี้จุดประสงค์หลักเพื่อหารือเกี่ยวกับการสร้างอาคารฝึกอบรมอีกแห่งหนึ่งข้าตั้งใจว่าจะสร้างตามมาตรฐานสูงสุดสำหรับการฝึกซ้อมของเยาวชน ซึ่งจะไม่ด้อยไปกว่าโรงเรียนชื่อดังหลายแห่งในสหพันธ์แน่นอนว่าเมื่อมีการฝึกฝนที่หนักหน่วงรุนแรงขึ้น สิ่งที่จะตามมาก็คือการบาดเจ็บจากการฝึกฝนทุกประเภท ดังนั้นข้าจะสร้างห้องพยาบาลรุ่นใหม่ล่าสุด ตามมาตรฐานของโรงพยาบาลสนามทหารในแนวหน้าอีกแห่งหนึ่ง มันสามารถแก้ปัญหาการบาดเจ็บทั้งหมดที่เกิดจากการฝึก หลีเหยากล่าวอย่างเยือกเย็น หลายเดือนมานี้มันอยู่ในสมาคมดวงดาวลับ ได้แลกเปลี่ยนสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเป็นจำนวนมากมาย สิ่งเหล่านี้สามารถขายออกไปได้อย่างง่ายดาย แต่ละชิ้นมีมูลค่ามหาศาล แม้แต่แต้มคุณูปการก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินได้โดยตรง ถือเป็นรางวัลสำหรับแต่ละภารกิจ และในครั้งนี้มันกำลังจะไปปฏิบัติภารกิจดวงดาวสุดขอบฟ้าที่เต็มไปด้วยอันตราย จึงได้รับเงินค่าจ้างล่วงหน้ามาเป็นจำนวนมาก ตัวมันเองยังไม่มีสถานที่ที่จะลงหลักปักฐาน ทั้งมันและติงหลิงตังก็ไม่ได้ขาดแคลนเงินทอง ดังนั้นมิสู้นำเงินจำนวนนี้มาลงทุนในโรงเรียนเก่าของตน ความทะเยอทะยานของหลีเหยาไม่ใช่แค่ความสำเร็จของตนเองเพียงผู้เดียวเท่านั้น มันยังหวังว่าจะสร้างให้โรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองแห่งเมืองฝูเกอให้กลายเป็นโรงเรียนชั้นเลิศในระดับต้นๆของสหพันธ์ทั้งหมด เป็นสถานที่ซึ่งเด็กยากไร้แต่มีความสามารถทุกคนจะได้รับโอกาสสำหรับการฝึกฝน ช่วยให้พวกมันสามารถก้าวขึ้นมาบนเส้นทางแห่งการบำเพ็ญเพียร หลีเหยา2 ปีมานี้เจ้าช่วยเหลือโรงเรียนของเรามามาก คราวนี้ยังจะทุ่มเงินมหาศาลเพื่อสร้างอาคารระดับสูงอีก2หลัง ข้าไม่ทราบว่าจะขอบคุณเจ้าอย่างไรดี อาจารย์ใหญ่เหมาถอนหายใจด้วยอารมณ์ความรู้สึก ครั้งนั้นข้าเพียงคิดว่าช่วยเหลือเราหวังสักครั้ง มีหนำซ้ำยังเป็นความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆลำบากเพียงแค่ยกมือเท่านั้น ช่างนึกไม่ถึงจริงๆว่าเจ้าจะมาไกลถึงเพียงนี้ ไม่ถึง3 ปีก็ทะยานขึ้นเป็นผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีที่อายุน้อยที่สุดในสหพันธ์ หลีเหยาแย้มยิ้ม อาจารย์ใหญ่สำหรับท่านในตอนนั้นเป็นความลำบากเพียงยกมือเท่านั้นสำหรับข้าในตอนนี้ก็ลำบากเพียงยกมือเท่านั้นเช่นกัน เรื่องเงินที่ใช้สร้างอาคารฝึกอบรมและห้องพยาบาลไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอันใดข้ายังหารือกับหัวหน้าเจ้าแห่งสมาคมทหารผ่านศึกพิการของเมืองฝูเกอตกลงกันว่าทางสมาคมจะส่งกลุ่มทหารผ่านศึกที่มีประสบการณ์โชคโชนมาทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนวิชายุทธและวิธีการต่อสู้จริงให้แก่นักเรียนค่าใช้จ่ายทั้งหมดข้าจะเป็นผู้รับผิดชอบเอง ท่านก็ทราบว่าตอนนี้สหพันธ์ได้เข้าสู่สภาวะสงครามระดับที่หนึ่งแล้ว ทหารของกองทัพเป็นอาชีพที่กำลังเป็นที่ต้องการมากที่สุด หากสามารถสอนให้นักเรียนเหล่านี้เรียนรู้วิชาการต่อสู้มากขึ้น พวกมันจะได้ไม่ต้องลำบากมากเกินไป หลีเหยาขบคิดใคร่ครวญมาเป็นอย่างดี หากมันสามารถกลับจากดวงดาวสุดขอบฟ้าได้อย่างปลอดภัย เรื่องเงินก็ไม่ใช่ปัญหา ไม่ต้องเอ่ยถึงการว่าจ้างทหารผ่านศึกพิการไม่กี่คน แม้แต่หน่วยรบพิเศษทั้งหน่วย มันก็มีปัญญาจ่ายได้ แต่หากมันไม่ได้กลับมา กลุ่มประกันภัยในสังกัดสำนักใหญ่10อันดับแรกของสหพันธ์จะจ่ายเงินชดเชยจำนวนมาก ซึ่งจะจัดสรรตามคำสั่งเสียของมัน สมควรเพียงพอสำหรับสนับสนุนการก่อสร้าง และการดำเนินงานของโรงเรียนมัธยมบุตรหลานคนงานเหมืองต่อไป อาจารย์ใหญ่เหมาพยักหน้าสำแล้วสำเล่า หลี่เหยา เพื่ออนาคตของนักเรียนเหล่านี้ข้าก็ไม่เกรงอกเกรงใจแล้ว หากมีผู้ฝึกสอนพิเศษที่มีประสบการณ์จากกองทัพมาช่วยฝึกอบรมให้แก่นักเรียนของเรา ถือเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่ง เจ้าก็ทราบว่านักเรียนของเรารุ่นนี้ล้วนมาจากครอบครัวคนงานเหมืองและชุมชนแออัด พรสวรรค์ของพวกมันมีจำกัด มีหนำซ้ำก่อนหน้านี้ไม่เคยได้รับการศึกษาที่ดีตั้งแต่แรก คงไม่ใช่เรื่องง่ายที่พวกมันจะสามารถปลุกรากปานและกลายเป็นผู้บำเพ็ญตนเช่นเดียวกับเจ้า เกรงว่าภายในหลายปีนี้อาจแทบไม่มีผู้ที่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่เจ้าเริ่มให้การสนับสนุนโรงเรียนของเรา นักเรียนทุกคนก็ยึดถือเจ้าเป็นแบบอย่าง เริ่มฝึกฝนอย่างบ้าคลั่งโดยไม่จำเป็นต้องเคี่ยวเข็น ทุกคนแข็งแกร่งขึ้นไม่น้อย ปีที่แล้วมีนักเรียน 174 คนที่ผ่านการทดสอบของกองทัพ กลายเป็นทหารของกองทัพสหพันธ์ หลีเหยาตากระจ่างวูบ 174 คนเป็นผลลัพธ์ที่ไม่เลว สหพันธ์ซิงเหยาเทิดทูนผู้กล้าบูชาวิชายุทธ ทหารกองทัพสหพันธ์มีสถานะสูงส่ง แทบจะไม่ด้อยไปกว่าผู้บำเพ็ญตนสักเท่าใด คิดเข้าร่วมกองทัพสหพันธ์ไม่ใช่เรื่องง่ายนักสำหรับเด็กที่มาจากครอบครัวยากไร้ การเข้าร่วมกองทัพเป็นทางเลือกที่ดีมาก ในกองทัพพวกมันสามารถเรียนรู้วิชายุทธมากมาย โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทั้งยังจะได้รับการจัดสรรโอสถวิเศษ และสมบัติวิเศษแห่งฟ้าดินเป็นประจำ หลังจากปลดประจำการจากกองทัพยังสามารถหางานทำได้ไม่ยาก เป็นที่นับหน้าถือตาทางสังคม และเมื่อประสบปัญหายังมีสมาคมทหารผ่านศึกคอยให้การช่วยเหลือดุจพี่น้องสำหรับคนธรรมดาการเป็นผู้บำเพ็ญตนอาจเป็นเพียงความฝันที่ไม่มีวันบรรลุได้ แต่การได้เป็นทหารของกองทัพสหพันธ์กลับเป็นเป้าหมายที่สามารถบรรลุได้ด้วยการภาคเพียรพยายาม ในอดีตที่ผ่านมาศิษย์ที่จบการศึกษาจากโรงเรียนบุตรหลานคนงานเหมืองในแต่ละปีมีเพียงไม่กี่คนที่สามารถผ่านการทดสอบเข้ากองทัพสหพันธ์แต่ปีที่แล้วกลับมีจำนวนเพิ่มขึ้น5 เท่า 10 เท่าซึ่งแน่นอนว่าเป็นผลมาจากการสนับสนุนของหลี่เหยานั่นเอง ช่วยกล่าวอันใดกับนักเรียนเหล่านี้สักหน่อยเถอะทุกคนล้วนเทิดทูนเจ้าเป็นโอเซียงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกมันตั้งแต่ได้ยินว่าเจ้าจะมาพวกมันก็เอาแต่กระโดดขึ้นลงราวกับวานอนที่กำลังกระสับกระส่ายจนข้าเวียนหัวไปหมดแล้ว <laughs> อาจารย์ใหญ่เหมากล่าวด้วยรอยยิ้มหลี่เหยากวาดตามองไล่ไปตามฝูงชนที่ด้านล่างเห็นมีเพียงความเงียบสงัดและดวงตาที่ลุกโชนนับไม่ถ้วนจ้องมองมายังมันอย่างหิวกระหายต้องอดหัวเราะออกมาไม่ได้ มันพลันนึกขึ้นได้เมื่อ3 ปีก่อนในสนามกีฬาขนาดใหญ่ของโรงเรียนเมฆแดงที่2มันกับเหมิงเจียงสหายรักยืนอยู่ที่ท้ายแถวจ้องมองดาบอสูรเพิงไห่ด้วยความอิจฉาเลื่อมใสอย่างสุดหัวใจภาพเช่นนี้นับว่าคุ้นเคยอยู่ไม่น้อยพริบตาเดียวเวลาก็ผ่านไป3 ปีแล้วหลังจากนิ่งครุ่นคิดอยู่ชั่วขณะหลี่เหยาก้าวออกไปข้างหน้าเวทียกสูงจากพื้น2 เมตรเบื้องหน้าย่อมไม่มีสิ่งใดนอกจากอากาศธาตุอย่างไรก็ตามมันคล้ายก้าวเหยียบบนขั้นบันไดว่างเปล่าซึ่งไม่มีอยู่จริงค่อยๆเดินขึ้นไปทีละก้าวจนถึงระดับความสูง 4-5 เมตร ผู้บำเพ็ญตนด่านจูจีสามารถใช้ลมปราณควบคุมกระแสอากาศช่วยให้บินในอากาศได้บ้างแม้จะไม่เร็วนักก็ตามในการต่อสู้ความสามารถนี้แทบไม่มีประโยชน์อันใดเพราะรังแต่จะทำให้กลายเป็นเป้านิ่งมีชีวิตเสียเปล่าๆแต่เมื่อนำออกมาใช้ในยามนี้กลับสามารถสร้างความตื่นตะลึงให้แก่นักเรียนตัวน้อยๆเหล่านี้ได้มากเกินพอหลี่เหยานึกถึงฉากอันน่าตื่นตาตื่นใจเมื่อครั้งที่ดาบอสูรเพิงไห่ระเบิดพลังของด่านจูจีขั้นสูงสุดให้มันได้ชมเป็นครั้งแรกมันสูดลมหายใจลึกแล้วระบายออกอย่างยาวนานผมเผ้าปลิวสะบัดอย่างบ้าคลั่งประกายสายฟ้าสีม่วงเข้มและไฟนรกสีฟ้าครามเต้นระริกอยู่รอบกายหมุนวนอย่างรวดเร็วกระแทกชนกันไม่หยุดยั้งเกิดเป็นซุ้มเสียงแตกระเบิดอันทรงพลังคืนพลังปานกลับกลายเป็นรัศมีสีเงินกวาดวาบออกไปทุกทิศทาง ฮ่า ลีเหยาคำรามต่ำลึกราวกับพายุหมุนกวาดลงไปที่พื้นนักเรียนที่ด้านล่างแทบลืมตาไม่ขึ้นชุดนักเรียนสะบัดพลิ้วไปตามแรงลม นี่คือพลังของผู้บำเพ็ญตนอย่างนั้นหรือน่าสะพรึงกลัวเกินไปแล้วข้าก็อยากเป็นผู้บำเพ็ญตนอยากบินไปบนท้องฟ้าอย่างอิสระ ทุกคนล้วนมาจากย่านเสื่อมโทรมอีแหลงหลี่เหยาทำได้ข้าก็ต้องทำได้เช่นกัน เสียงอุทานและเสียงตะโกนดังไม่ได้สับแต่สำหรับหลี่เหยาแล้วกลับรับฟังได้ชัดเจนถูกถ้อยคำมันยิ้มเล็กน้อยเปล่งเสียงกึกก้องดุจเสียงย่ำระฆัง อยากเป็นเหมือนข้าหรือเช่นนั้นก็จงฝึกให้หนักที่สุด